बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
เมื่อครั้งก่อน เราได้อธิบายถึง ฐานที่7ฐานทั้ง7ฐาน คือฐานที่1ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาฐานที่2เราตาฐานที่3กลางกักศีรษะ ฐานที่4ปากช่องเพดานฐานที่5ปากช่องคอ <coughs> ฐานที่6กลางลำตัวตรงกับสะดือ ที่เราเรียกว่าที่10และเหนือขึ้นมา2นิ้วมือนั่นเป็นฐานที่7ฐานที่7ทั้งหมดนี้ เป็นทางไปเกิดมาเกิด ไม่ใช่เป็นการที่เรา ระบุหรือแต่งตั้งเอาเอง เป็น ทาง ไปเกิดมาเกิดเวลาเราจะไปเกิด เราก็จะต้องเดินฐาน ที่7ฐานที่6และมาฐานที่5ที่4 3 2 1แล้วก็ออกไปเกิด นี่เป็นการไปเกิด และเวลาเราจะมาเกิด มันก็ต้องเข้าจมูก ขวาเข้าจมูกหญิงเข้าจมูกซ้ายชายเข้าจมูกขวาแล้วก็ผ่านฐานที่2ที่3ที่4ที่5ที่6แล้วก็มาฐานที่7มาอยู่ที่นั่น นี่เป็นการมาเกิด เป็นทางไปเกิดมาเกิด โดยแท้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการที่ เรากำหนดขึ้นเอาเองเป็นทางไปเกิดมาเกิดโดยธรรมชาติ เมื่อเราทราบเช่นนั้นแล้ว เรา กำหนด ใจของเราอยู่กับ บริกรรมนิมิตคือลูกแก้วนั้น เมื่อเราเดินฐานที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7แล้ว เราก็เอาใจของเรากำหนดอยู่ที่ดวงแก้วที่ฐานที่7นั่นเลยอันนี้เป็นฐานตายหมายถึงว่าถ้าเราปฏิบัติครั้งที่2เราไม่ต้องผ่านฐานที่1ที่2ที่3แล้วเรามาไว้ที่ฐานที่7เลย เมื่อผ่านฐานที่7แล้ว เราก็เข้าไปอยู่ในกลางดวงนิมิตที่ฐานที่7นั้นครั้งแรกเราจะไม่เห็นอะไร เขาเรียกว่าบริกรรมนิมิต มันคู่กับบริกรรมภาวนา และถ้าเรา บริกรรมหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า มันจะมีสมาธิขึ้นมาบ้าง นี่เราจะเห็น ดวงนิมิตนั้น เห็นบ้างหายบ้างเห็นบ้างหายบ้าง อันนี้เราเรียกว่าอุคคหนิมิตคือนิมิตติดตาแล้ว คู่กับอุปจารภาวนา นี่พอเราทำหนักเข้าหนักเข้าสมาธิมันแนบแน่นขึ้น ในดวงจะไม่หาย เราจะขยายเข้าขยายออกได้ดวงนั้นนี่เขาเรียกว่าปฏิภาคนิมิต คู่กับ อัปปนาภาวนา นี่ เขาเรียกนิมิตสามภาวนาสาม เป็นของคู่กัน เกี่ยวกับด้วยสมาธิ สมาธิไม่มีเราเรียกว่าบริกรรมภาวนา เห็นบ้างหายบ้างเห็นบ้างหายบ้าง เราเรียกว่าอุปจารภาวนา แล้วถ้าเห็นอยู่ตลอดเขาเรียกอานาภาวนา คู่กับบริกรรมนิมิตอุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิต เมื่อดวงนั้นเป็นปฏิภาคแล้ว มันก็จะกลายเป็น ดวงปฐมมรรค ไปดวงปฐมมรรคนี่เราเรียกว่า เป็นทาง ไปของพระเจ้าพระอรหันต์ ถ้าเราไม่มีดวงปฐมมรรคนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ หรือเราเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นทางไปของพระเจ้าพระอรหันต์ทั้งปวง ท่านจะต้องผ่านดวงนี้ไป เมื่อเราได้ ดวงปฐมมรรคแล้วดวงปฐมมรรคขยายออกเราก็จะเห็นดวงศีลในกลางดวงศีลมีดวงสมาธิในกลางดวงสมาธิมีดวงปัญญาในกลางดวงปัญญามีดวงวิมุตติในกลางวิมุตติมีวิมุตติญาณทัศนะในเราก็จะเห็นกายมนุษย์ละเอียด กายที่เรานอนไปกลางคืนฝัน เรานอนไปกลางคืนเราจะฝันเห็นกายนี้ทุกๆคืน กายนี้อยู่ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั้น เราก็นิ่งเข้าไปในกลางกายมนุษย์ละเอียดนั่นเอง เราก็จะเห็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียดจะเห็นกายทิพย์กายพรหมกายรูปพรหมกายธรรม ในกลาง ใน ดวงศีลสมาธิปัญญามุตติญาณทัศนะในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั้น เราก็จะเห็นกายทิพย์หยาบในกลางกายทิพย์หยาบมีดวงธรรมธรรมเป็นกายทิพย์หยาบ เห็นดวงศีลสมาธิปัญญามุตติญาณทัศนะ ในกลางวิมุตติญาณทัศนะเราจะเห็นกายทิพย์ละเอียดในกลางกายทิพย์ละเอียดมีดวงธรรมธรรมเป็นกายทิพย์ละเอียดมีดวงศีลสมาธิปัญญามุตติญาณทัศนะเราจะเห็นกายรูปพรหมหยาบ ในกลางกายรูปพรหมหยาบมีดวงธรรมธรรมเป็นกายรูปพรหมหยาบจะเห็นดวงศีลสมาธิปัญญามุตติญาณทัศนะเราจะเห็นกายรูปพรหมละเอียด ในกลางกายรูปพรหมละเอียด เราจะเห็นดวงธรรมธรรมเป็นกายรูปพรหมละเอียดจะเห็นดวงศีลสมาธิปัญญามุตติญาณทัศนะเราจะเห็นกายอรูปพรหมหยาบในกลางกายรูปหยาบอรูปพรหมหยาบก็มีดวงธรรมธรรมเป็นกายรูปพรหมหยาบดวงศีลสมาธิปัญญามุตติญาณทัศนะเราจะเห็นกายรูปพรหมละเอียดในกลางกายอรูปพรหมละเอียดเราก็จะเห็นดวงธรรมธรรมเป็นกายรูปพรหมละเอียดดวงศีลสมาธิปัญญามุตติญาณทัศนะ เราก็จะเห็นกายธรรม กายธรรมหรือกายหรือโคตรภู นั่น เป็นวิสุทธิขันธ์เป็นธรรมขันธ์เป็นกายนิจจังสุขังอัตตาส่วนกายมนุษย์ทิพย์พรหมรูปพรหม กาย เรานี้ เป็นสังคตธาตุสังคตธรรมเป็นกายที่ยังมีปัจจัยปรุงแต่งอยู่ส่วนกายธรรมนั้นเป็นกายที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งเราเรียกว่าอสังขตธาตุอสังขตธรรม หรือเป็น วิสุทธิขันธ์เป็นธรรมขันธ์ ถ้าเราจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานเราจะต้องเอากายธรรมนี้ไป แล้วเราก็จะได้อธิบาย วิธี เดินตั้งแต่กาย